สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาเก็บมะขาม กันอีกนะคะ นี่นะคะยายเป็นคนปีนขึ้นไปเก็บนะคะ สูงมากนะคะ ยายตัวเล็กแกเลยปีนขึ้นไปได้ ส่วนมะขามที่หล่มเก่าจ้า ไอ้อ้วนไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นมะขามที่เราตัดลงมาแล้วนะคะ เราตัดแล้วแต่งแล้วนะคะ เป็นมะขามพันธุ์สีทองนะคะ นี่นะคะ อันนี้ผิวเขาไม่สวยเองนะคะ นี่นะคะ เป็นมะขามพันธุ์สีทอง นี่ก็จะเป็นที่เราคัดออกเป็นขาหมูนะคะ กึ่งดิบกึ่งสุกนะคะ อันนี้นะคะเป็นขาหมูนะคะ ก็จะคัดออกแยกไว้ต่างหากนะคะ อันนี้ นี่ก็จะเขียวไปค่ะออก และนี่ก็จะเป็นฝักแตกนะคะ ฝักแตก แล้วก็เอาไว้ ปอกเปลือกนะคะ
เต็มกระตาเลย
อันนี้ขาหมูนะคะนี่ ตกลงมา มันร่วงลงมาแล้วมัน แตกนะคะ นี่นะคะ เป็นมะขามที่เรานั่ง ตัดนะคะ ตัดแล้วคัดนะคะ อันนี้ขามสุกนะคะ อันนี้จะเป็นฝักใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็ ผู้ตัดมะขามนะคะกำลังนั่งพักนะคะ ต้นมะขามอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็สูงด้วยนะคะ ปีนี้เราจะทำการตัดแต่งไปในตัวนะคะ ตัดกิ่งลงนะคะ พอเก็บเสร็จเราจะตัด กิ่งตัดต้นนะคะ ให้เขา ไม่สูงมากนะคะ ให้เขาแตกใหม่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ยายก็ได้ตัด อีกกิ่งแล้วนะคะ ค่ะยายตัดแล้วก็เราจะเอาผ้าดำมารองนะคะ เพราะว่าเอายากนะคะ มันอยู่สูงสูงไม่พอกิ่งเขาเรียวนะคะอันนี้คืออยู่ไกลมือมากนะคะ
ขอบคุณก่อนลงให้ป่ะ
นี่นะคะ นะคะเราจะเอากิ่งนั้นลงนะคะ นี่นะคะ กิ่งนี้จะลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวตะขอดึงลงก็ได้ เดี๋ยว มันมีไม้ขออยู่เดี๋ยวทินมัดนี่แป๊บนึง ยายเอาลงมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ตกลงมาแล้วนะคะ
โอเค ยังไม่ทันได้ตก
ตกลงมาแล้วพอดีค้างอยู่ที่ ใดนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดนะคะ กิ๊ก ตัดเลย ตัดเลยหรือว่าตัด
ตัดเลยสิ
ว่าตัดก็ได้เอาทีมจะเอาลงมาล่างก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราเอากิ่งลงมานะคะ ฝักมันทีนเดียวเดียวลงกิ่งกิ๊กเอาฝักขนาดออกกันลูก เดี๋ยวแตก นะคะฝักมะขามนะคะ แล้วก็จะเอามาตัดนะคะ <laughs>
อะไรวะเนี่ย
บอกเข้า นะนี่นะคะ ลงมาแล้วก็ นี่นะคะฝักสวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำกรรไกรมาตัดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ฝักที่แตก เนื้อสวยมากนะคะ นี่ค่ะ พันธุ์สีทองนะคะ นี่เป็นสีทองนะคะ
แค่ทางอันนี้บ่ดีอย่างเลย
นี่นะคะ ก็ คือ มะขามมันก็จะมีทั้งมะขามขาหมูนะคะ แล้วก็ จะเป็นทั้งมะขามสุกแล้วก็จะมีทั้งดิบนะคะปนกันคือมะขามมันจะไม่สุก หมดทุกฝักนะคะ ก็จะมีขาหมูมีสุกมีดิบปะปนกันไปนะคะ พอตกลงมามันก็จะได้ไม่ได้ทุกฝักนะคะ บางฝักแล้วก็มันก็แตก นะคะ นี่นะคะ เนื้อสวย นะคะ
ธรรมชาติสร้างเฮามา
วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะขนาดไหนนะคะ เก็บวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เราเก็บกันเองนะคะ นี่นะคะสวนมะขามเล็กๆของเราที่หล่มเก่านะคะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่อยากวัน เดี๋ยว <laughs>